อ่ะ
skill คอหนึ่ง
อืม
บวก10,000
แล้วก็
ทีนี้ลงสนามอีกบวก10,000
คุณโนกะ อือหือชิวหนาจัดจัดหนาจัดจัดยังไงอ่ะ
skill เมื่อจบการต่อสู้ฮัลโหล ฮัลโหล Happy World van หรือ rear ตีคาร์บาหนึ่ง
อืม อืม
คอหนึ่ง คอหนึ่งใบลงสนาม
ไอ้ยะ อืม อ๋อแล้วก็เด้งขึ้นมืออ๋อ
บวก20,000
อ๋อบวกไป20,000อ่ะ อืม
しみはないよってないよ来ないよって歪んだ世界の全面直してて。
ได้
สวัสดีครับ พบกับพวกเรา TR Channel นะครับ
อื ม
วันนี้เป็นการเจอกันระหว่าง เมอร์บิวด้าปะทะแบงค์ดีมสายอะไรครับ
สายฮัลโหล Happy World
ต่อ
โอเค
ฮัลโหลวูฟ
ฮัลโหลเวิลด์ที่คนดูเขาโหวตกันเขาบอกอยากดูสายนี้ก่อน ต่อมาก็สายฮิมิโกะ
อืม อืม
โอ
แล้ว
เปลี่ยนหนึ่ง
เค
ก็โรซาเลียสาม
แล้วกันเปลี่ยนหนึ่งแล้วกัน
ชาร์จสอง
โอเคยังไม่ได้ดูเลย
ไม่มีโรเซเลีย มีเหลือสามใบนะ
อืม เปลี่ยนทำไมได้ไปเดิมวะไอ้เหี้ย
ก็ถูก โรเซเลียถูกโซชาร์จหนึ่งใบหรือมากกว่า
เปลี่ยนไงได้ไปเดิมวะ
เปลี่ยนหนึ่ง
นี่คือสามใบป้องกัน
โอ้โหสัตว์เอ้ย
แล้วก็
เฮ้ยแต่มืออย่าถือว่าสวยดีเหี้ยแต่เปลี่ยนได้ไปเดิมนี่มึงเพื่อ
คอตัวนี้
หนักกว่าเดิมอีกเหี้ย
อ้าวแล้วใครเริ่มก่อนนะเนี่ยเหมือนเดิมอ่ะไอ้นี่ไงฟอสหนึ่งฟอสสอง
ไม่รู้สิครับ ฟอนหนึ่งฟอนสองครับผม
เดี๋ยวเราเอานั่งงานให้คุณบีมเขาเป็นคนจัดการเอง
ให้บีมจัดการครับผมซื้อได้ที่มอนิเตอร์การ์ดช็อปนะครับผม
บวก 5,000
เอ
นี่
อนี่โอ๊ต
ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราเดี๋ยวเป็นทางการด้วยครับผมร้านมอนิเตอร์การ์ดช็อป
วอทูเริ่มก่อน
โอเคจัดไป
โอเค
นี้อ่ะบวก 5,000 พอมีตัวนี้
ตอนนี้ก็มีเปิด P ของเมอร์มิดาแทงเกิล
จั่วได้หนึ่งใบ
ใช่
แล้วก็ CP07
5,000
ก็ยังจะน่าจะเปิดอยู่นะครับผม
โบโบเลย
เอาตรงนี้เลย
ฟอนต์อะไรนะ
ฟอสสอง
ฟอนต์สองอ่ะจบแล้วเฮีย นี่ของโกนี่ของโก
ดูเทิร์นจั่วก่อนเลยโอ้
หมดละ
จั่ว skill จั่วธรรมดาจั่วแล้วก็ skill คนนี้จั่ว
23 อันนี้บวกหมื่น18ไอ้
ทิ้งมือหนึ่ง
skill ตัวนี้บวก 5,000 23 คิดจน
โอ้โห หนักทั้งนั้นเลย อ่ะ
ขอสอง
โอเคผ่านตัวครับผม
ลงเลย
ไลท์ จวด
แวนตีนะ
ตัวไลท์ล็อกชิวขึ้นมือ
ได้ล็อกคิว
เอ้ยพีคิวพีคิว
ชิล
เปิดตอนไฟอะนะ
ลังเลย
ตี ฮิตมีเรื่อง
เฮ้ยในงั้นเอาไปเลยมิดให้
เขียว
โอ้โห
ฮิตไม่มีอะไรหรอเฮ้ยตีฮิตหรือบูทฮิต
อืม
เปิดท็อปสองดู ไอดูเพลง Happy World หนึ่งใบ
อ๋อมาดูเพลงได้ในไลน์นี่เลย
ถ้าดูแสดง Happy World
แอนดรอโซบะหนึ่งใบ
ขอให้ติด Happy World โอเค
ขอลงมาเข้าตัวไปตรงนี้
ขอ
ต้องบอกว่า เมื่อลงสนามเมื่อถูกตีแวนเรียกเข้าโซ
หน้าเสาจริงๆไอ้สัตว์ อื
ก็เทิร์นจั่วแล้ว
แล้วกูมีแค่นี้แหละ นี่เผื่อไปรับบูทเอาได้ทิกตี้
เข้าเลย
อ่าฮะ
เออเย้เหี้ยโคโคโร
ผ่าน ยังดีนะไม่ใช่บีจี
แอนรอ
ยังดีนะไม่ใช่บีจี
เวทเถอะ ไลโคโคโรเกียร์สอง
เนี่ยเข้าโซเข้าโซสอง
สกิลมาลงสนาม เปิดท็อป7หาโคโรเกต3 4 5 6 7ไม่มี
โอ้โห
แล้วก็สับเด็ก
เป็นไงหนาวอะดิ หนาวอะดิ หนาวนะสิ
เอาดิเหี้ย ตีข้างไอ้
ปล่อยปล่อยปล่อย
หนึ่งครับ
ปล่อย
โอ
โอ้
ย้เหี้ย
ยดีแล้วไอ้หนุ่มดีแล้วคุยนี่คุยกับคนนี้หน่อยโซลาต้าฟอร์ท
บอสทูไอ้สัตว์บอสทู
ู แล้วต่อตูดด้วยความแรงขั้นสุด
เท่าไหร่ไอ้เหี้ย
5,000นะ
26 3 6 3 3 6นี่หว่า
ดีเซลเต้เอามาต่อตูด
เฮ้ยเหี้ย
นี่แค่5,000
เออไม่เป็นไร ช่างมัน
เท่าไหร่วะไอ้เหี้ยมัน43นี่หว่า
อืม อืม
ไอ้3 41นี่หว่าเท่าไหร่วะ
ดี
15
อันนี้26 26จะเป็น36
เข้า
3 36เป็น41ดิ
4 บวก41นะ
เออ
เอาให้ตัวเองใช่ไหม
เออมันให้ตัวเองด้วยโซนาต้า แล้วก็ไอคาโลบูท
อ่า 5,000
5,000 อืม
เข้าเลยเฮีย โอ้ยเฮีย2
คุยกับ46คนไหน
ยัดเป็ด
ตัวนี้บวก 20
อ่ะเข้าเลยเฮีย APG อะ
นี่กูได้มาอีกเซตหนึ่ง
1 2โอ้ยเฮียโคโลบวก
ผ่านผ่านผ่าน
ไปอันดอ ไลโคโคโล
มันมาแล้วอ่ะ มันมาแล้วอ่ะ
บอดวันสกิลเมื่อลงสนาม หามิเคล จากใน เด็กหรือดรอปก็ได้ เอาดรอป
เวฟร้องแล้วเวฟเล่นอะไรอยู่เพื่อน
โรเซเลีย
อ๋อเป็นไง
ตอนนี้โรเซเลียอยู่ในโซ4ใบเกรด3กูเล่นยังไงอ่ะกูไลฟ์ยังไง มันมีอะไรแบบเอาขึ้นมือได้ไหมในโซอ่ะ
ไม่มีอะไรเดี๋ยวเด็กเนี้ย
ไอ้
อ่า
สับ
เหี้ย
โอเค
ต้องสับด้วย
โอเคต้องสับด้วย
เดี๋ยวเข้าเอ้ยไม่เท่าไหร่นะ 27
เป็นเพลงครับผม
เพลง
เข้าเลยครับ
เมื่อ Happy World ลงสนาม
ยอมแพ้เลย
ใน Battle Phase
อือฮึ
และคู่แข่งเกรด3ที่ตัวที่ลงบวกหมื่น
อุ้ย
60,000
60,000
เลย
ตัวที่ลงบวกหมื่น
เจ้า มันมีสองเทคป่ะอีกเทคนึงทำอะไรได้
เทคหนึ่งเลยเมื่อ จบการต่อสู้ที่
อ๋อจบ
Hello Happy World
โอเค
แวนเรีย
โอเค
ได้
อืม
แต่ว่า
โอ้โหมันบวกหมื่นเลยเฮียไม่ต้องจ่ายอะไรเลย
ไม่ต้องจ่าย กดแค่ลงอ่ะ
โอ้
เมื่อกี้ได้ฟอนต์ยัง
อันนี้บวกป่ะ
อันนี้ไม่บวก
เมื่อกี้ได้ฟอนต์
ต้องลง Battle Phase เท่านั้นอันนี้ยัง main phase อยู่
อ๋อ Battle Phase กูก็คิดว่าไอ้เหี้ยอยู่ดีมึงลงมาจากมือ รอยอลพาลาดินปะเนี่ย ไม่ใช่รอยอลดิสไปซ์ไอ้สัตว์สไปซ์อยู่แม่งลงมาบวกหมื่นเลย
มีตัวลง Battle Phase ด้วยเหรอวะ
แป๊บนึงนะ ไม่น่าเล่น
อย่าพูดเยอะไอ้เหี้ย กูรออยู่ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเราเพิ่งเล่นกันมาหนึ่งรอบถ้วนแล้วก็อัดคลิป
หนึ่งรอบด้วย
หนึ่งรอบถ้วนแล้วก็นี่อัดคลิปรอบสองเลยสำหรับทางด้านของเอกกี้วัชชม ผมไปซื้อข้าวก่อนนะคุณผู้ชม
หนึ่งคนกันอยู่
ขอโทษที
โอเคอะไรอย่างเงี้ยแหละตีแวนเลย
เฮ้ย เฮ้ย
skill
ยังไง
ไม่มีโจมตีคอหนึ่ง
ขอหนึ่งหนึ่งหมื่น
นี่ลงสนามบวกหมื่น
โอ้โห ลงสนามบวกหมื่นแล้วก็
ตัวมันบวกหมื่นด้วย
ลง อ๋อแล้วก็บวกเพลง
อืม
โนกาโด
ดอ
ดอ
อ๋อ
ข้างจัว เซคันด์ไม่มี
ทีเดียวเอาไปเอาคาโล เฮ้ยคาโลไปรัวเลย เท่าไหร่
48
48 ขอ
48อ่ะ
40,000
3
30,000 40,000นี่อ่ะ
ไอ้นี่
อ๋อ
ต่อ3 4 5 5 8
58
58โอ้โหขอ50,000 50,000เหรอ
อื
เซฟ
skill
อ๋อ
ไม่จบ บูสวัสดนี่กลับขึ้นมือ
อือฮึ
จบเถินอันนี้รีไทาย
เตือนหนึ่ง
ไปต้องมาครับตี
โซนาต้าก่อนเลยไม่ต้องพูดเยอะ ผมรอมานานแล้ว เปิดจนกว่าจะเจอเมโลดี้หนึ่งตัว
ไอ้นี่ไอ้เหี้ยเปิดเหี้ยเจอตัวได้ไอ้สัตว์
พอเลยใช่ไหม
ก็คอมาครับคอ
ครับโค
หมื่น
เดี๋ยวนะมันไม่แรงคนนี้ดีกว่า
ไอ้20
อืมอืม
อือหือ
อืม
โอ้โห
อืมอืมอืม
ใช่ไหมทิ้งหนึ่งจนหนึ่ง
ใช้ จั่ว ทิ้งหนึ่ง มันบูทได้ไง
เอ้ยสัตว์
อืม
จะเป็น 15,000
กาดแวนได้อยู่
โอเค ผมพร้อมแล้วคุณพร้อมยัง
เออเลย
อ่า
บูเป็นหมื่นเจ็ด
อันนี้ไปแดกไอ้สัตว์
อืม
นี่ไปแดก
ก็จะเป็น56เท่าเดิมป่ะที่เรานัดกันไว้เมื่อกี้
ก็จะบวก15,000
ใช่ไหม
บวก
เพราะว่าที่เรานัดกันไว้เมื่อกี้เรามันจะบวก15,000ใช่ไหม ก็จะเป็น26เดี๋ยวขอนับก่อนเพราะว่าครั้งนี้มันจะเท่ากัน26 36แล้วก็ไอ้มันจะบวกตรงนี้ด้วยจะเป็นใช่ป่าวะ26บวกตัวเองเป็น26 36 36แล้วก็เป็น46โซนาต้าบวก56ก็เป็น56เนาะ
PG วะ กิวไม่ได้
กิวไม่ได้พลังนี่ โซนาต้าไปตัว
อีกแล้ว คราวนี้เท่าไหร่
เดือนนี้56
56อันนี้เบาสุดใช่ไหมเท่าไหร่
ไอ้อีก49
อุ้ย
เฮ้ย
อันนั้นเล็กสุดอุ้ย18 18เป็น31 31 41 51อ่ะ51
อ่ะ43 43อ่ะ53
ตี
ปล่อยไอ้เหี้ย ขี้
ผ่าน
แตน แต่ดอก โอ้โห ไลโคโคโรเก็บ3อีกรอบ
อือฮึ
ฟอร์ดวัน สกิล หามิเชลมา ไม่มี
มิเชลหรือไมเคิล
มิเชล
มิเชลไอ้สัส
แล้วมันเขียนยังไงเวลาเขียนยังไงวะ
มิเชลกับไมเคิลมันเขียนเหมือนกันแหละ
อ๋อจริงเหรอ ความรู้ใหม่เลย
เขียนเหมือนกันแต่อ่านแล้วแต่คนว่าจะอ่านออกเสียงไง
โอ้
มิเชลเป็นผู้หญิงของไมเคิลเป็นกระเทย เป็นกระเทยไปเลย
คือแบบเหมือนดูรายชื่ออย่างเงี้ยเฮ้ยมิเชลมาดิเอ้ยผมชื่อไมเคิลครับอย่างเงี้ยเหรอ
จริงๆเขียนเหมือนกันมิเชลกับไมเคิลเขียนเหมือนกัน
กูมันก็กูตบเลยนะไอ้เหี้ยมันเขียนเหมือนกันในสัตว์ เฮ้ยวันนี้มิเชลนี่อ๋อผมชื่อไมเคิล เลิกครบเลยอันนั้นน่ะเลิกครบเลย
ไม่ขึ้นมา เหลือมือละ5
บล็อกคิวยังไม่ใช้อย่างนั้นเลย
สกิล มิเชล คอบ้านหนึ่ง นี่มิเชล
ทำอะไรได้
สกิลวนว่าจบต่อสู้ที่ Hello Happy World ที่บริการตีสวัสดิ์อายุเนี่ยนะขึ้นมือ สกิลล่างคือ Active ถ้าไม่เคยเล่นเพลง หาเพลงจากในเด็กหรือในดอกก็ได้ ขอหาจากในดอก ฮะไอ้ข้อหาอะไรเด็กกูดิดูดิดูดิ
คือหาจากใน drop แต่หยิบ deck
ไป drop แล้วเอา deck
ดูดิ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 
แต่หยิบเด็ก
ที่หนึ่งหาก่อนไว้ drop หรือ deck ก็ได้อะ
อืม
เอากูเอา drop แรกเฮีย drop ไปดีสุดแล้ว
ลงสนาม
สับด้วยสับ
มีโรเซเลีย
สับไปว่ามองมองเลย
คุณจะเล่นเพลงอะไรอ่ะ
ฮะ
คุณจะเล่นเพลงอะไร
เรียกพี่ว่าผมจะเล่นเพลงอะไรล่ะครับ
อ่า
โอนิกิริ
วันนี้ผมเข้าปั่น
บัวลอยเลย
บัวลอย
บัวลอย
อันนี้คืออะไรเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวอันนี้คือมือปะเนี่ยมือมีกี่ใบ
อ่ะ
มือ
ห้าห้า
อ๋อมือโอเค อืม
ลงสนามเว้นฝั่งตรงข้ามเป็นเกรดสามสูงกว่าบวกหมื่น
เอ้ยแต่เห็นไม่ทันไอ้น้องมันมาช้าไป
ฮะ
มาช้าไป
อะไร
หมายถึงว่าอ๋อไม่เป็นไร
ตัวไหนบอกหมื่น
เออเพลง
ถ้าลงอะนะ
เพลงมาหลังไง
เพลง
อ่ะ
โอเค
คิดมี skill soul charge หนึ่ง
อืม
18ตีโซลาต้า
อ่ะปล่อย
สกิล โซบัส
คิด soul charge
ไม่ขึ้น
ชูบอล
อืม หมดแล้วพี่ อ่ะยังไงต่อ
แวนตี
อ่ะ
สกิล คอหนึ่ง
อืม
บวกหมื่น ทีนี้ลงสนามอีกบวกหมื่น
อ่ะคุณโอกาส อือหือชิวหนาจัดจัดหนาจัดจัดอ่ะยังไงอ่ะ
สกิล ไม่จบการต่อสู้ที่ Hello Happy World แวนหรือเรียตีคาร์บัสหนึ่ง
อืม อืม
คอหนึ่ง คอหนึ่งใบลงสนาม
ไอ้ยะ อืม อ๋อแล้วก็เด้งขึ้นมืออ๋อ
บวก20,000
มือนะ
อ๋อบวกเป็น20,000อ่ะ อืม
ตีแวน
เท่าไหร่
40,000
อ่ะปล่อย
48,000
คาโลไปตัว
สกิล
เดี๋ยวโอ้โหคาโลซวยจริง
โซบัส ขึ้นมือ สกิลอันนี้
อืม
จบถ้า จบในนี่บูธที่มีเล่นเพลง Hello Happy World
อ่า
อันนี้ก็ขึ้นมือก็โซชาร์จ
อืม
ก็ได้จบไหม
วันเดอร์อีก
อ่ะตีดอพลัง
โซบัส
อือฮึ
ขึ้นมือ จบเถอะนี่ที่ถ่าย
เทิร์นจั่ว มือเหลือกี่ใบ
หนา
เออหนา
1 2 3 4
หนา หนา หนาหนาหนา
5 6 7 8 9 9ใบที่อะไรไม่อยู่บนกาดไอ้สัส
หนา หนาหนา
ตาซูโรเกตแวนตัวละ
ไอ้เหี้ยไอ้บวก
5,000
skill โซนาต้า
23 2 ขีด
โอ้เธอของเธออยากโซลาต้าวะ
ไม่มีมันหมดแล้วมั้ง
หายนานเหลือเกิน
อะไรเดียว
นี่ไง
อ่า
ตัวเสก
อันนี้มีการเล่นเพลง 5,000 15อันนี้บวก5,000
สู้ไปเร็วคุณ
บวกเทอต้า5,000จะบูทที่บูทดักจริงไอ้สัตว์
อืม
16
13 13
ไอ้เหี้ย
นี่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 
41 โอ้โหเหี้ย
โอ้โห
เต็มคาราเบลเต็มบ้านเลยเหี้ย
นี่ นี่ นี่
5,000ทุกตัวเลยปะ
5,000ทุกตัว
5,000 5,000 5,000
แม่งไม่ไหวจริงวะ
แล้วก็ถ้ามันบูท
อ่ะขอหมื่นตัวหลังมาเลย
หมื่นตัวหลัง
ไม่ใช่หมื่นตัวหลังหมื่นตัวหลังเพราะ
ก็หมื่นตัวหลังไง
เวลาบูท บวกหมื่นไม่มี2ตัว
โอเค ผมพร้อมแล้วคุณพร้อมยัง
ฮะ
คุณผมพร้อมแล้ว
กูพร้อมปล่อย
ผมเปิดด้วย2คีแจม
เย็ดเป็ดอะเท่าไหร่ครับ
ทั้งหมด26
26
26 26เป็น31
31
30 31จะเป็น41
46
46
คุณคิดว่าผมกาดพอปะ
เฮ้ยพออยู่แล้วพีจี
เข้ามาเลยสัตว์
อ้าวมอบเหรอ
มอบดิไม่มีพีจี ไปต้องฮิว2ใบไม่ออกหรอกดอนี่ไงจัวไอ้เหี้ยช่วย
ตัวฮิว
ฮิวไอ้ใบฮิว
ไป
โอเค
ไปตายดิ
อ๋อโอเคจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป TR Fight
ของไอ้แบงค์ดีครับผม ซึ่งสู้เงือกก็ไม่ไหวอยู่ดีอะ
ต้องไปรอดูคอมโบดีรอบหน้าๆแล้วกัน
วันนี้พวกเราก็เพิ่งเล่น2ตาแรกอะ
ใช่ก็เล่นตามสภาพนะฮะ โอเค สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็โปรดติดตามตอนต่อไปด้วย See Again Yesterday บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายทุกคน
これは君の人生。それは答え。